ครับ วันนี้มาเดินตลาดหาซื้อกับข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรกินนะครับ ตลาดนัดหน้าอำเภอท่าตะเกียบนะครับโอ้ ไกลครับ มีหมู เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แม่ครัวเราจะได้อะไรนะครับ
แบงค์แบงค์ห้าสิบหรือแบงค์
ได้ผักอะไรครับ
ไหนผักกันนะ เอออ่าเอาแค่นั้นแหละ เอาไปกินกับส้มตำ
กาดขาวว่าว เอาไหมนึ่งปลาไหม
เออ
นึ่งปลาก็ต้อง
ผักกาดขาวพี่เห็นเข้ามาเป็นสวย
ตรงนี้ห้าสิบห้าบาทค่ะ
นะ
ขีดละสิบห้า
แพงหมดแล้วเหรอโลห้าสิบเลยไม่เอาจ้ะ
ดูกันนะ มันจะแก่ไปหมดยังครับ ตอนนี้น้ำมันท่วมมันส่งของไม่ได้
เอาจะอันนี้นะ
ตอนอ่อนมีก็ไม่เอา เออก็พูดถึง ต้องไปเช็คกันนะ
ดูอันนี้ลูกอะไรเอ่ย ถั่วพูไหม
ฮะ
ถั่วพู
ฮะ
ถั่วพูครับยี่สิบบาทอันนี้ลูก อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
ไม่รู้ลูกเลย
<laughs> ประตูมอ่ะ อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
มามา
มะขวิดอ๋อมะขวิด
มาขวิดเออ
มะขวิดนะครับพี่น้องมะขวิด กินไม่เป็นครับ
อืมกินไม่เป็น
ไป ไปต่อซื้ออะไรต่อ โอ้นี่ผักกระเฉดหน้าแกงส้มนะ
อืม
ขนมก็มีฟักทองนี่ลูกนี้เนี่ยไป ทำกะทิ โอ้บักบวบใหญ่บักบวบยาวครับ
สองคนนั่นไปไหนล่ะ
ไปไหนแล้วไม่รู้ นู่น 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 ไป โอ้หมูสวยๆครับ ไม่ได้ไปหรอก
ไม่รู้ว่าเห็นเดินมาทางนู้นแล้วก็
อืม เออปล่อยเขาไปเถอะ
เดินไปไหนทางไหน
ตลาดนัดตอนเย็นอำเภอท่าตะเกียบนะครับพี่น้อง ฝนปล่อยๆ ไหนอะ แล้วเข้ารถได้ไหมล่ะ โอ้โห ครับดูหน่อยว่าจะซื้ออะไรดีโอ้กุ้ง
กุ้งไหมจ้าสดสดสวยๆจ้า
อืมกุ้ง
ตัวใหญ่ก็มีจ้าตัวเล็กก็มีจ้า
กุ้งนะจ๊ะเอากุ้งไหมจ๊ะแอล
สวยๆจ้า
เออนี่
สองจานร้อยแปดจ้า จานเดียวร้อยเดียวสองจานร้อยแปดทุกคนจ้าตัวใหญ่ๆจ้า
กุ้งตัวใหญ่ๆนี่อันนี้ไหม
ตัวใหญ่เลยจ้า
โอนได้ไหมคะ
ได้จ้าได้
สำหรับคลิปนี้
ตัวไหน
อาหารทะเลครับนี่มา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ